เปิดทัศนคติอี๊ดดวงใจคุณแม่วัยเจ็ดสิบเรื่องความหลากหลายทางเพศยกให้เป็นนักแสดงอาวุโสที่สวยและเก่งมากๆแถมทัศนคติดีเวอร์สำหรับอี๊ดดวงใจหทัยการวัยเจ็ดสิบปีวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องทัศนคติของแม่อี๊ดกันค่ะกับเรื่องหลากหลายทางเพศ ที่เปิดใจตอบผ่านรายการ Woody เอฟ เอ็ม เท่าที่เห็นเด็กที่โตขึ้นมาที่เป็นลูกดาราไม่ใช่ทุกคนแต่หลายคนก็จะมีปมในการที่พ่อแม่มีชื่อเสียง ของแม่เป็นยังไง แม่อี๊ดเลี้ยงอย่างธรรมชาติมากถ้าเปรียบเทียบนะจะเป็นแม่ที่ประเภทเกรงใจลูก แต่จะทำตัวอย่างให้ลูกเห็นจะนึกอยู่เสมอว่าเราเป็นแม่เขาก็จริงแต่เราไม่ใช่เจ้าชีวิตของเขา อย่าไปยึดติดลูกจะเป็นอะไรยังไงก็ได้เมื่อนะ วันหนึ่งเมื่อลูกไปเจอใครก็ตามจะเป็นเพศเดียวกันหรือต่างเพศเป็นอะไรเป็นใครก็ได้แล้วลูกต้องแบ่งปันเอก ความรักหรือจะเอาคืนทั้งหมดแม่ก็ยินดีเราเป็นแม่แค่พลอยยินดีกับลูก แล้วก็อวยชัยให้ลูกไปครองคู่กันอย่างมีความสุข ยามสุขไม่ต้องนึกถึงแม่ก็ได้แต่ถ้ายามทุกข์กลับมาหาแม่นะ เมื่อกี้ที่แม่พูดถึงเรื่องเพศไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตามแต่ แม่มองเรื่องนี้ยังไงเกี่ยวกับสังคมวันนี้ที่มีพ่อแม่หลายคนยังไม่ยอมรับที่ลูกเป็น แอล จี บี ที คิว บวก แม่อีทอยากให้คิดใหม่เถอะค่ะแม่อีทคิดว่าถ้าเรารักลูก เราต้องเปลี่ยนเพราะนั่นคือความสุขของเขาให้เขาเลือกชีวิตของเขาเอง คลุมถุงชนสมัยก่อนก็หลายคู่แล้วก็อยู่กันไม่ยืดขนาดสมัยนี้เริ่มต้นด้วยรักยังไม่ค่อยยืดเลย เพราะฉะนั้นให้เขาเลือกของเขาเองเราพร้อมที่จะเซเยสกับเขาได้โปรดเปลี่ยนเถอะค่ะ คิดว่าอะไรคือสิ่งที่ผู้ใหญ่กังวลในการที่ลูกจะชอบเพศเดียวกัน แม่อีทจริงๆแล้วไม่ใช่บรรทัดฐานเลยหลายคู่ที่เขาเลิกกับเพศตรงข้ามอยู่ด้วยกันไม่ยืด พอมาอยู่เพศเดียวกันไม่ว่าหญิงกับหญิงชายกับชายเขากลับมีความสุข ช่วยกันทำมาหากินมีความสุขนั่นคือสิ่งที่เขามีส่วนช่วยให้สังคมสงบร่มเย็น ดีกว่าที่ชายหญิงคู่กันแล้วก็ตีกันทุกวันทะเลาะกันให้ลูกเห็นนั่นคือทำร้ายสังคม